เรียบร้อยครับ here we go รอเปิดตัวอย่างเดียวเลยสำหรับนิวคาสเซิลครับ ตอนนี้ได้ตัวโตนาลี่มาร่วมทีมแล้วค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรบวก add-on นะครับรอตรวจร่างกายในคืนนี้เลย อันนี้เป็นรายงานข่าวล่าสุดจากโรมาโน่ครับลูกพี่ใหญ่รายงานว่านิวคาสเซิลตอนนี้ รอรับได้เลยภายหลังจ่อไปดีลคว้าตัวซานโดรโตนาลีครับค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรบวก add-on พร้อมสัญญายาว หก ปี โดยนักเตะจะเข้ารับการตรวจร่างกายในคืนนี้นะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยใช้เวลาในสัปดาห์นี้ไปกับการบุกอิตาลีเพื่อคว้าตัวโตนาลีมาร่วมทีม ด้วยข้อเสนอแรก ห้าสิบ ล้านยูโรไม่พอแต่ก็ยังคุยกันจนลงตัวได้นะครับ ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงกันเมื่อวานนี้และทุกอย่างดำเนินไปอย่างรวดเร็ว โดยนิวคาสเซิลส่งคนไปตรวจร่างกายนักเตะถึงโรมาเนียเพราะโตนาลีเนี่ยกำลังเก็บตัวกับทีมชาติอิตาลีรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับบอกเลยว่ากองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้จะย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับและมีการใส่ add-on เอาไว้รวมถึงเงื่อนไขจ่ายส่วนแบ่งให้เอซีมิลานหากว่าขายนักเตะออกไปครับสื่อในอิตาลีรายงานบอกว่ารวมทุกอย่างแล้วค่าตัวของโตนาลีน่าจะประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรนะตัวเลขเหล่านี้จะทำให้โตนาลีกลายเป็นนักเตะอิตาลีที่มีค่าตัวสูงที่สุดนะครับนอกจากนั้นเขายังได้รับสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า มาพร้อมกับค่าเหนื่อย เจ็ด ล้านยูโรต่อปี และยังมีโบนัสอีก สอง ล้านยูโรนะครับบอกเลยว่าโตนาลีคนนี้ย้ายมาอยู่กับ เอซี มิลานในครั้งแรกปี สองพันยี่สิบ นะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยเป็นการยืมตัวมาจากเบรชชาก่อนจะยอมหันค่าเหนื่อยตัวเองเพื่อย้ายแบบถาวร เขาผ่านการลงสนามไป หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เกมตลอดช่วงเวลา สาม ฤดูกาลในถิ่นซานซิโร่และทำไป เจ็ด ประตูนะ โอ้โห ยินดีด้วยสำหรับนิวคาสเซิลตอนนี้ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อย here we go นะครับ ได้ของหนักของแรงมาแบบอืหลายทีมอิจฉานักเตะคนนี้ ฟอร์มร้อนแรงมากๆเลย อายุก็ยังน้อยครับ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองจัดไปให้วัยรุ่น